Five minutes with C I O.
สวัสดีครับ five minutes with CIO สำหรับวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ มีประเด็นสำคัญดังนี้ครับ ถ้าเราดูตลาดหุ้นโลกในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ ตัวหนุนอันนึงคือการประกาศผลประกอบการกลุ่มแบงก์ในสหรัฐนะครับ ผลประกอบการแข็งแกร่งนะครับ หลักๆเนี่ยก็หนุนโดยเรื่องของดีลนะครับในแผนก investment banking ของแบงก์ต่างๆนะครับ เรื่องของการเทรดหุ้นเทรดบอนด์นะครับ แต่ว่าถ้าดูผลประกอบการในภาพรวมก็สะท้อนนะครับว่าที่ดีขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการฟื้นตัวและความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ Retail Sales ออกมาเมื่อวันศุกร์นะครับกระโดดขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับการคาดการณ์ว่าจะหดตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับถึงแม้ว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยตัว extra unemployment benefit จะหมดไปแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีผลกระทบนะครับจากในแง่ของ inflation เข้ามานะครับแต่ว่าก็ยังแข็งแกร่งใช้ได้นะครับถ้าดูนะครับมุมมองในไตรมาสสี่เนี่ยต้องบอกว่าเรามองว่าเป็นลักษณะของ mini reopening นะครับคือ global case นะครับของโควิดทั่วโลกปรับตัวลดลงนะครับนำโดยสหรัฐนะครับแล้วก็ในสหรัฐเองเนี่ยตัวเคสใหม่นะครับต่ำกว่า peak ช่วงต้นเดือนกันยาไปแล้วประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับการเสียชีวิตลดลงเรื่องของการ admit เข้าโรงพยาบาลก็น้อยลงนะครับมันประเด็นนี้เองเนี่ยน่าจะช่วยนะครับในแง่ของ sentiment ของผู้บริโภคได้นะครับแล้วก็ช่วยให้เรื่องการทำกิจกรรมนอกบ้านเนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ mini reopening ที่พูดถึงเนี่ยนะครับเริ่มจะเห็นใน Data บ้างแล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องของการเดินทางทางเครื่องบินนะครับที่พักโรงแรมเรื่อง Entertainment แล้วก็การสมัครเป็นสมาชิกสมาชิกของจิมนะครับแล้วก็เราคิดว่าถึงแม้ว่าไตรมาสสามเนี่ยจะเห็นตัวเลขนะครับ จี ดี พี ค่อนข้างแย่ถ้าดู High Frequency Data ล่าสุดเนี่ยอาจจะออกมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะเห็นการฟื้นตัวไปที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสสี่นะฮะในแง่ของสหรัฐนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของความติดขัดทางด้าน supply chain เนี่ยก็ยังจะเป็น overhang นะครับเป็นปัจจัยถ่วงต่อไปนะครับแต่ว่าพัฒนาการที่เห็นล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นในหลายๆจุดนะครับอย่างเช่นตัว shipping cost นะครับตอนนี้ปรับตัวลดลงแรงนะครับดูเหมือนว่าอาจจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับเรื่องของ jobs opening นะครับที่เคยสูงมากเพราะว่าทางนายจ้างเนี่ยไม่สามารถฟิลตำแหน่งพนักงานได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มย่อตัวลงมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยนะครับเรื่องของเคสใหม่ที่ลดลงนะครับเรื่องของการที่พ่อแม่สามารถส่งลูกไปที่โรงเรียนหรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กได้เนี่ยแล้วก็บวกกับการที่ unemployment benefit ส่วนเพิ่มเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับน่าจะทำให้คนเนี่ยกลับมาทำงานมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนุนต่อตลาดแรงงานในระยะสั้นนะครับแต่ว่าทาง Bank of America นะครับก็มีมุมมองระยะยาวออกมานะครับ เรื่องของ participation ของคนอเมริกันในตลาดแรงงานเนี่ยเขาใช้หัวข้อว่า great resignation นะครับคืออาจจะไม่กลับมาเป็นปกติอีกหลายปีเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือจากปี สองพันยี่สิบ ที่คนยังไม่กล้าลาออกนะครับก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยอาจจะลาออกมาเพื่อหางานที่เหมาะสมนะครับแล้วก็บวกกับประเด็นที่เกิดลักษณะของการ burnout นะครับการทำงานหนักในช่วงโควิดนะครับ ทำให้คนล้าไปนะครับอันที่สามก็คือการ ปรับการจัดลำดับความสำคัญของของเรื่องงานของเรื่องชีวิตนะครับที่อาจจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ การที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกสบายใจที่จะกลับมาทำงานในออฟฟิศอีกเลยนะครับอาจจะอยากทำงานที่บ้านมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้การกลับมา participate ในตลาดแรงงานเนี่ยอาจจะฟื้นตัวค่อนข้างช้านะครับมันก็ภาวะเงินเฟ้อนะครับก็อาจจะใน cycle นี้เองเนี่ยก็น่าจะที่จะสูงกว่านะครับใน cycle ที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นประเด็นที่เราจะต้อง ติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็เงินเฟ้อเดือนกันยายนในสหรัฐที่ออกมานะครับก็สูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปรับตัวแรงขึ้นทั้งในแง่ของ headline แล้วก็ในแง่ของ core นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของราคาพลังงานด้วยนะครับที่ปรับขึ้นมาแต่ในแง่ของ core เนี่ย จริงๆก็มีเทรนด์เดิมนะครับพวกที่เป็นลักษณะ reopening บางรายการก็หดตัวลงไปนะครับชะลอลงอย่างเช่นค่าตั๋วเครื่องบินรถมือสองนะครับที่พักโรงแรมแต่ว่าเริ่มมีสัญญาณที่น่ากังวลมากขึ้นนะครับตัวที่เป็นที่เรียกว่า persistent item นะครับ item ที่ปกติปรับขึ้นแล้วอาจจะปรับลงยากนะครับอย่างเช่นพวกค่าเช่านะครับก็ขยับขึ้นมาจากจุดสองถึงจุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month ก่อนหน้านี้นะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักจุดสี่ถึงจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นก็เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังต้องติดตามต่อไปนะครับแล้วก็เราจะเห็นผลต่อเนื่องนะครับมาที่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าไปดูในตลาดสหรัฐเนี่ยก็มีการ price in นะครับสะท้อนเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดเนี่ยเร็วขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสองเดือนก่อนนะครับอาจจะคิดว่าปรับขึ้นครั้งแรกประมาณปลายปีหน้านะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นประมาณ quarter สามของปีหน้านะครับแล้วก็การ price in การขึ้นดอกเบี้ยตลอดทั้งปีหน้าเนี่ยจะขยับขึ้นจากหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้มาเป็น หนึ่งจุดห้า ครั้งแล้วก็ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นตัว yield สองปีกับห้าปีนะครับปรับขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ basis point ในขณะที่ตัว yield สิบปีเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ใน range นะครับอันนี้ก็สะท้อนอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาดเนี่ยมีการ price in หรือว่าคาดการณ์การขึ้นครั้งแรกเนี่ยเร็วขึ้นแต่ว่าการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยตลอดทั้ง cycle นะครับ อาจจะค่อนข้างแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ไปได้ไม่ไกลนักนะครับซึ่งอันหลังเนี่ยเราคิดว่าค่อนข้างจะ make sense นะครับแต่ว่าการ price in ที่เร็วถึงขนาดไตรมาสสามของปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเฟดเองเนี่ยอาจจะจบ การลด คิว อี ประมาณสักกลางปีนะครับแล้วการปรับขึ้นดอกเบี้ยโดยทันทีในไตรมาสสามเนี่ยอาจจะดูว่าเร็วเกินไปนะครับอย่างไรก็ตามระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่การ price in ตัวการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะไปได้ต่อนะครับเพราะว่าประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อยังเป็นความกังวลของตลาดนะครับแต่ว่า ณจุดหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นโอกาสที่น่าจะเข้าไปลงทุนในส่วนของตลาดตราสารหนี้นะครับแต่ว่าเราคิดว่าคงจะโฟกัสในส่วนของ global high yield นะครับซึ่ง High Yield ที่ดีกว่า Investment Grade Bond ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีอายุตราสารที่ไม่ได้ยาวมากนะครับตัว High Yield bond เองเนี่ยนะครับอายุเฉลี่ยเขาจะตกประมาณ สี่ ปีครึ่งนะครับก็สอดคล้องกับตัว yield อายุ ห้า ปีนะครับพันธบัตรที่ปรับขึ้นมาแรง แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับตัวตัว spread ตอนนี้ก็ถ่างออกไปจากประเด็นต่อเนื่องจากเรื่องของ Evergrande นะครับซึ่งจริงๆ เราคิดว่าในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยข้างนอกจีนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อตราสาร High Yield ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อไปนะครับอาจจะมีจังหวะที่จะเป็นจังหวะที่น่าเข้าลงทุนนะครับในส่วนของ Global High Yield มาที่ประเทศจีนนิดนึงนะครับทาง Central Bank ของจีนก็ออกมาบอกนะครับว่ากรณีของ Evergrande เนี่ยน่าจะควบคุมได้นะครับก็คือจะปล่อยให้ทาง ตลาดนะครับแล้วก็เรื่องของ rule of law เนี่ย ทำงานของมันไปนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเติบโตเศรษฐกิจจีนนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่มีการผ่อนคลายอย่างชัดเจนนะครับในช่วง quarter สี่ของปีนี้นะครับอาจจะทำให้การเติบโตเศรษฐกิจของปีหน้าเนี่ยมีdownside ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม base case นะครับเราก็ยังเชื่อว่าถ้าสถานการณ์แย่ลงเนี่ยทางการจีนก็พร้อมนะครับที่จะ เข้ามาสนับสนุนนะครับแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆอย่างอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับในเชิงของการผ่อนคลาย